สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้ครับมาเว้าเรื่อง ใส่ปุ๋ยนะครับ เรื่องให้ปุ๋ยบักถั่วตั้งแต่เริ่มปลูกจนเก็บจนเป็นหน่วยครับพี่น้อง สูตรปุ๋ยที่ผมใส่อยู่นี่นะครับตั้งแต่เริ่มปลูก สูตร เสมอสิบห้า สิบห้า สิบห้าครับพี่น้องนะครับ ให้มาตั้งแต่ช่วง ถั่วน้อยๆนะครับ ถั่วได้เจ็ดมื้อผมก็ให้ปุ๋ยสูตรสิบห้าสูตรเสมอนะครับ มาจนกระทั่ง สามสิบมื้อนะครับ พอสามสิบมื้อผมก็มาเปลี่ยนสูตรปุ๋ยใหม่นะครับ เปลี่ยนมาเป็นสูตรสี่ ยี่สิบแปด ยี่สิบแปดครับพี่น้อง เพื่อที่จะมาเล่งดอกนะครับ เล่งดอก เล่งใบเล่งดอกนะครับผม ให้ติดดอกนะครับบ่ให้ดอกมันร่วงครับพี่น้อง แล้วก็เสริมด้วยฮอร์โมนเปิดตาดอกนะครับ มาฉีดมาพ่น บ่ให้ดอกมันหล่นบ่ให้ดอกมันร่วงครับพี่น้องนะครับ แล้วก็ ฉีดพ่นด้วย สารกำจัดแมลงนะครับซึ่งเป็นสารที่ผมหมักเองนะครับ สารยาสูบ เหล้าขาว น้ำส้มสายชูนะครับ เอามาหมักมาฉีดมาพ่นนะครับพี่น้อง แต่แม่นว่าแมงมันเป็นหลายเอาบ่อยู่กะ สลับกับ สารเคมีเนี่ยนะครับ แต่ส่วนมากก็บ่ได้ใส่หรอกครับก็จะใส่อยู่แต่สารหมักเองนี่แหละครับพี่น้อง บาดนี้ สามสิบมื้อผ่านไปนะครับสามสิบห้ามื้อ ขึ้นไปนี่ก็เปลี่ยน มาใส่สูตร สิบสาม สิบสาม ยี่สิบเอ็ดครับพี่น้อง เพราะว่าสูตรนี้นี่เป็นสูตรเล่งหมาก เล่งหน่วยนะครับ เฮ็ดให้หน่วยใหญ่ หน่วยดกหมากยาวนะครับพี่น้อง หลักๆนี่ก็ ใส่อยู่ทั้งหมดสามสูตรครับพี่น้อง เริ่มแรกตั้งแต่ปลูกก็สูตรเสมอสิบห้าเด้อครับเด้อ พอถั่วอายุได้สามสิบมื้อก็เปลี่ยนมาเป็นสูตรสี่ ยี่สิบแปด ยี่สิบแปดนะครับ สามสิบมื้อขึ้นไป ก็เปลี่ยนมาเป็นสูตร สิบสาม สิบสาม ยี่สิบเอ็ดนะครับ มาเล็งหมากเล็งหน่วยเห็ดเห็นหน่วยใหญ่หน่วยยาวครับพี่น้อง สำหรับพี่น้อง เอฟ ซี นะครับที่ถามมาครับพี่น้อง ก็ มาตอบมาเว้าให้พี่น้องได้ฟังนำกันนะครับ สำหรับพี่น้องนะครับที่ปลูกบักถั่วอยู่นะครับหลายๆผู้หลายคนก็ อาจจะบ่ได้ใช้หลายสูตรนะครับ ผู้ลางคนเพิ่นก็ใช้อยู่สองสูตรนะครับ สูตรสิบห้าสูตรเสมอ นะครับ พอถั่วอายุได้สามสิบห้ามื้อเพิ่นก็เปลี่ยนมาเป็นสูตร สิบสาม สิบสาม ยี่สิบเอ็ดนะครับมาเร่งหมากเร่งหน่วยพร้อมครับ กับฉีดฮอร์โมนครับ ฮอร์โมน เร่งหมากเร่งดอกเร่งใบนี่แหละครับพี่น้อง ต้อง เสริมนะครับถ้าบ่เสริมหน่วยก็บ่ดกนะครับพี่น้อง ถ้าปลูกตามธรรมชาติปลูกไว้กินนั่นนั่นก็เป็นอีกอย่างหนึ่งครับ แต่ถ้าเรามาปลูก เพื่อที่เป็นการค้าเพื่อเอาไว้ขายนี่ เราต้องดูแลเป็นพิเศษครับพี่น้องโดยเฉพาะ เรื่องปุ๋ยเรื่องแมลงเพลี้ยต่างๆนะครับพี่น้อง ต้องเอาใจใส่นะครับ สำหรับมื้อนี้ขอบคุณพี่น้องสุผู้สุคนครับมื้อหน้าพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ